วันนี้ผมจะนำเสนอเกี่ยวกับแผนภูมิกังหันน้ำชัยพัฒนานะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือตามรูปนะครับ แผนภูมิกังหันน้ำชัยพัฒนา พวกเราจะเห็นว่าการที่กังหันน้ำชัยพัฒนานั้นจะลอยน้ำได้ มันก็ต้องมีทุ่นใช่ไหมครับ ทุ่นลอยน้ำเพื่อทำหน้าที่ในการพยุงน้ำหนักของกังหันน้ำชัยพัฒนาพวกนี้ให้ลอยอยู่บนเหนือผิวน้ำให้ได้นะครับ แต่ทีนี้การที่จะ ทำให้กังหันน้ำชัยพัฒนานั้นหมุน ก็จะต้องมีมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 2 แรงม้านะครับ ซึ่งต่อเข้ากับไฟฟ้านะครับ พอมันมอเตอร์ตัวนี้หมุนเสร็จปั๊บ กังหันน้ำตัวนี้ก็จะหมุนตามไปด้วย เพราะมันมีชุดเฟืองเกียร์ทดนะครับ ที่ต่อสายพานเข้ามาต่อกับมอเตอร์นะครับ แล้วก็ต่อกับกังหันน้ำชัยพัฒนา พอกังหันน้ำชัยพัฒนาหมุนเสร็จปั๊บ มันก็จะกวักน้ำขึ้นไปนะครับ เพราะมันตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นซองตักบิ๊กน้ำนะครับ ขนาด 110 ลิตรนะครับ มันก็จะกวักน้ำขึ้นไปบนอากาศนะครับ
ใบเล็กลำตัวยาวอ่อน
พอน้ำขึ้นไปบนอากาศเสร็จปั๊บ
ร่วงใบเร็วสีที่ภายนอกวิธีดูแล
น้ำก็จะมีการแลกเปลี่ยนออกซิเจนอยู่บน
ที่สี่น้ำตาลกรด
อากาศนะครับ
ต้นหัวเขียวจะผสมประมาณ
ก็จะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนน้ำกับอากาศ อันนี้ก็คือโครงสร้างง่าย ๆนะครับ
น้ำตาลให้เล็ก
ต่อไปเราก็มาดู กังหันน้ำชัยพัฒนาที่สร้างขึ้นมาเสร็จแล้วเอาไปทดลองจริงนะครับ นี่ก็คือรูปของกังหันน้ำชัยพัฒนาที่สร้างขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่า เมื่อกังหันน้ำชัยพัฒนาหมุนปั๊บมันก็จะกวักน้ำขึ้นมา พอกวักน้ำขึ้นมาน้ำพวกนี้ก็จะมาทำหน้าที่ในการ ลอยขึ้นบนอากาศ ออกซิเจนที่อยู่บนอากาศนั้นก็จะมารวมตัวกับน้ำได้มากขึ้น พอรวมตัวกับน้ำได้มากขึ้น ออกซิเจนกับน้ำรวมตัวมากขึ้น น้ำที่รวมตัวกับออกซิเจนเสร็จก็จะ ถูกตกลง สู่น้ำเหมือนเดิม ก็จะทำให้
ปลูก
ออกซิเจนที่อยู่ในน้ำนั้นมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นผลดีกับจุลินทรีย์ที่อยู่ในน้ำพวกที่อาศัยออกซิเจนในการทำงาน เพราะถ้าจุลินทรีย์ที่อาศัยออกซิเจนในการทำงานทำงานได้ดี มันก็จะช่วยบำบัดน้ำเสียให้กลายเป็นน้ำดีได้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากังหันน้ำชัยพัฒนาเป็นการบำบัดน้ำทางชีวภาพที่ได้ผลมากที่สุด และก็มีราคาประหยัดมากที่สุดนะครับ นี่คือรูปต้นแบบของกังหันน้ำชัยพัฒนาที่ถูกสร้างขึ้นมาในตอนแรกนะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่ามีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นกังหันน้ำชัยพัฒนาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ